ครับในคลิปนี้นะก็เป็นสัปดาห์ที่ 5นะที่ เราจะเรียนในเรื่องของ การผลิตสื่อนะครับ ที่ผ่านมานะครับในส่วนของการวางแผนการผลิตเนี่ยนะครับเราจบไปที่เรื่องของการเขียนบทนะครับ ซึ่งก็เป็น ขั้นตอนหนึ่งที่ยุ่งยากนะครับเนื่องจากว่ามีหลายขั้นตอนนะแล้วก็เป็น เนื้อเรื่องที่ มันค่อนข้างที่จะสอนยากนะแต่หลังจากนี้ไปนะครับก็จะ หมดแล้วนะครับในเรื่องของการเขียนบทนะต่อไปนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ การวางแผนการผลิตนะครับแล้วก็การจัดทำงบประมาณนะครับ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องของ pre-production อยู่นะครับ นะทีนี้แต่ในส่วนของการวางแผนเนี่ยนะครับมันยังเหลืออีก2ส่วนนะก็คือเรื่องของการวางแผนการผลิตนะครับแล้วก็การติดต่อประสานงานนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของ การวางแผนการผลิตนะครับ การทำงานทุกประเภทเนี่ยนะครับมันต้องมีการทำแผนนะครับเพื่อให้งานเนี่ยมันสำเร็จตาม ระยะเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับเพราะนั้นเวลาเราทำสื่อก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมีการทำแผนนะ ซึ่งตัวแผนที่ใช้ในการทำสื่อเนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่า Media Production Schedule นะครับ นะทีนี้การจัดทำแผนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนกระบวนการนะว่า นะ Pre-production เราทำอะไรบ้างนะครับ Production ทำอะไรบ้างนะแล้วก็ Post Production เราทำอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ และส่วนทางขวามือตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลานะครับว่า เราจะทำงานเนี่ยนะครับ นะ ขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับงานทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ นะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการ ทำแผนการทำงานนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกระบวนการผลิตสื่อของเรานะครับที่เราเรียนกันมานะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนการผลิตสื่อที่เขาใช้นะครับเป็นขั้นตอนทั่วไปนะครับขั้นตอนพื้นฐานนะ อย่างที่เราเรียนมานะครับในขั้นตอนของ pre-production เนี่ยนะครับก็จะมีส่วน นะในเรื่องของการกำหนดคอนเซปต์แนวคิดถูกไหมครับก็เป็นสัปดาห์แรกๆที่เราเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็การค้นคว้าหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำมาเขียนบทนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการเขียนบทเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีรายละเอียดย่อยค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็กว่าจะได้บทออกมาเนี่ยก็ใช้เวลามากพอสมควรนะ หลังจากนี้เนี่ยเมื่อบทเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมานะ survey นะครับสถานที่ที่จะใช้ในการถ่ายทำนะครับ นะแล้วก็มากำหนดเครื่องมืออุปกรณ์นะครับคัดเลือกนักแสดงแล้วก็จัดทำงบประมาณนะครับ นะ ในวันนี้เราจะทำนะครับสองใบงานนะครับก็คือการจัดทำตารางการผลิตนะครับแล้วก็จัดทำตารางงบประมาณนะครับ นี่คือส่วนของ pre-production นะ ส่วนของ production ทำอะไรบ้างก็ หลังจากที่เราเตรียมงานเรียบร้อยเนี่ยนะครับมีบทนะครับมีสถานที่เรียบร้อยแล้วมีเครื่องมืออุปกรณ์มีนักแสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะขั้นตอนที่เราจะผลิตจริงเนี่ยนะครับก็ต้องมีการติดต่อประสานงานนะครับว่า เราจะถ่ายทำที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับก็ต้องมีการติดต่อประสานงานก่อนนะครับ มีการเตรียมงานนะครับก็คือว่า นะ สถานที่ที่เราจะไปถ่ายทำเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อุปกรณ์ถ่ายทำอุปกรณ์ประกอบฉากมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการเตรียมงานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการถ่ายทำนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะไปถ่ายทำณสถานที่จริงนะครับ ส่วนขั้นตอนกระบวนการหลังการผลิตนะครับก็จะมีนะครับการตัดต่อขั้นต้นนะครับเราเรียกว่า rough cut นะ มีการบันทึกเสียงนะครับ มีการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับทำ Visual Effect นะครับการ mix เสียงผสมเสียงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ Final Cut นะครับคือการตัดต่อขั้นสุดท้ายแล้วก็เผยแพร่นะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนกระบวนการผลิตสื่อนะครับทั่วไปนะเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ นะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาขั้นตอนตัวนี้มานะ เขียนลงในตัวตารางอันนี้อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ตารางการผลิตของเราเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะ ก็มี เอาตารางเอาขั้นตอนข้างบนตัวนี้นะครับเอามาใส่ ในตารางนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะว่าเราจะกำหนดระยะเวลาเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับถ้าเป็นสัปดาห์เราก็ตีเป็นช่องเล็กๆนะครับ นะ หรือจะกำหนดเป็นเดือนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ละเอียดก็คือกำหนดเป็นสัปดาห์นะครับก็จะมีความละเอียดนะ นี่เราก็นะ กำหนดว่าเนี่ยขั้นตอนแต่ขั้นตอนเนี่ยเราวางแผนว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่นะครับเนี่ย จริงๆการทำงานเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเรียงกันไปนะเราสามารถทำงานควบคู่กันได้นะครับอย่างเช่น กำหนดคอนเซปต์เนี่ยนะครับมันแค่นิดเดียวใช่ไหม กำหนดคอนเซปต์เสร็จเราก็สามารถหาข้อมูลได้เลยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้อง รอขั้นตอนนี้เสร็จก่อนถึงจะทำขั้นตอนต่อไปนะ ในขั้นตอนบางกระบวนการเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถทำพร้อมกันได้นะเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลานะครับ นะนี่ก็อาจารย์ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของการสำรวจสถานที่หรือว่าพื้นที่ในการถ่ายทำนะ ในงานที่เราผลิตสื่อเนี่ยหรือว่าทำสื่อออกมาเนี่ยนะครับนอกจากบทที่จะเป็น ตัวที่จะกำหนดเรื่องราว นะหรือว่าคุณภาพของงานให้ออกมาดีแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีบทที่ดีนะครับมีนักแสดงที่ดีนะครับมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำนะครับเพราะว่าสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำเนี่ยนะครับมันจะช่วยส่งเสริมนะให้บรรยากาศหรือว่าภาพนะครับที่ออกมาในสื่อเนี่ยมันมีความสมจริงนะครับเพราะนั้น ขั้นตอนของการสำรวจพื้นที่ในการถ่ายทำเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะ รายละเอียดตรงนี้อาจารย์จะข้ามไปนะให้เราไปอ่านเองนะครับ อาจารย์จะมาเริ่มตรง ในส่วนของ การจัดทำงบประมาณนะครับ การจัดทำงบประมาณการผลิตเนี่ยก็คือเป็นการ นะกำหนดหรือว่าตั้งงบประมาณนะครับเบื้องต้นว่า ในสื่อที่เราจะผลิตเนี่ยนะครับจะต้องใช้งบประมาณนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ นะซึ่งตรงนี้นะครับจะใช้ในการประมาณการนะเป็นการประมาณการนะครับมันอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็ได้นิดหน่อยนะครับ นะ ทีนี้สิ่งที่เราจะ นะจะประมาณการงบประมาณหรือว่าค่าใช้จ่ายได้เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ นะไอ้ที่หนึ่งคือต้องรู้นะจำนวนทีมงานว่ามีกี่คนนะครับค่าแรงค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับ นะอันที่สองเราต้องรู้ว่าสถานที่ที่เราจะไปถ่ายทำเนี่ยนะครับมีที่ใดบ้างมีกี่สถานที่นะครับแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ นะพวกนี้จะต้องเอามาคิดในส่วนของการ ประมาณการงบประมาณทั้งหมดนะครับ จะต้องรู้เรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ เราจะสามารถหาอุปกรณ์ได้จากที่ไหนหรือว่ามีค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับเช่นค่าเดินทางค่าอาหารค่าที่พักนะครับค่าน้ำมันต่างๆนะครับที่ใช้ในการ เดินทางไปถ่ายทำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ ถ้าหากเราไม่มีข้อมูลพวกนี้เลยนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะ คิดงบประมาณได้นะ ทีนี้มาดูนะครับว่าการจัดทำงบประมาณการผลิตเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น2วิธีนะ วิธีที่1เนี่ยเราเรียกว่าการจัดทำร่างงบประมาณนะครับก็คือเป็นการประมาณการคร่าวๆนะครับ นะ อันนี้เนี่ย มีวิธีการคิดอย่างไรนะครับก็คือว่าประมาณการจากรูปแบบนะของสื่อที่จะผลิตนะครับเช่น สื่อที่เราจะทำเนี่ยเราจะ ทำสื่อออกมาในรูปแบบอะไรนะครับเช่นเป็นสื่อโฆษณาเป็นรายการโทรทัศน์ หรือเป็นสื่อโปรโมทนะครับหรือเป็นหนังสั้นเป็น MV หรือเป็นรีวิวสินค้านะครับ ซึ่งไอ้รูปแบบของสื่อที่เราผลิตเนี่ยนะครับมันก็มี ค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนะครับ นะ อย่างเช่นถ้าเป็นสื่อโฆษณาเนี่ยนะครับนะ ค่าจัดทำเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะเพราะว่า ต้องการ คุณภาพที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าทำสื่อโฆษณาออกมาคุณภาพไม่ดีเนี่ย ก็ส่งผลต่อตัวสินค้าหรือบริการที่เราจะขายถูกไหม ถ้าตัวสื่อโฆษณาไม่ดีเนี่ยก็ขายของไม่ได้นะครับเพราะนั้น สื่อโฆษณาเนี่ยก็จะมีค่าจัดทำเนี่ยแพงนะครับ นะอันนี้คือเป็นการประมาณเบื้องต้นนะครับโดยที่ นะประมาณการคร่าวๆนะครับ แต่ในที่นี้คำว่าการประมาณโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เหมือนกับว่าเราอยากจะคิดเท่าไหร่ก็คิดนะแต่หมายความว่าต้องมีข้อมูลอ้างอิงนะครับ อันนี้ตัวอย่างเช่นนะอันนี้อาจารย์เอามาจากเว็บไซต์หรือว่าบริษัทหนึ่งนะครับ นะอย่างเช่นถ้าผลิตสื่อโฆษณาเนี่ยนะครับความยาว30วินาทีถึง1นาทีนะครับ ราคาตั้งแต่ 30,000 ถึง 500,000 บาทเห็นไหมเพราะนั้น สื่อโฆษณาเนี่ยจะแพงนะครับค่าผลิตเนี่ยจะแพงนะ ถ้าเป็นสื่อ present นะครับแนะนำหน่วยงานองค์กรอะไรต่างๆทั่วไปเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพหรือว่า ความต้องการนะครับของลูกค้านะ สื่อโปรโมทนะครับเช่นสื่อไวรัล นะครับอันนี้ก็1นาทีก็ประมาณ 80,000 ถึง 300,000 บาทนะ สื่อสัมภาษณ์ทั่วไปนี่ก็ 20,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ อันนี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่สามารถเอาไปอ้างอิงได้นะเพราะว่าเป็นข้อมูลจากบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เพราะนั้นการกำหนดราคาตรงนี้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ทีมงานแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ของแต่ละสถานที่แต่ละบริษัทนะครับ นะเพราะนั้น ถ้าบริษัทหนึ่งนะครับราคาถูกกว่านะครับมันไม่ได้หมายความว่าไอ้บริษัทที่แพงกว่าเนี่ยจะ คิดค่าใช้จ่ายที่แพงนะจริงๆต้องขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพของงานนะครับที่เขาทำให้เราเนี่ยนะเป็นยังไงเครื่องมืออุปกรณ์เป็นอย่างไรนะครับ นะ ในส่วนแรกเนี่ยนะครับการจัดทำร่างงบประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้ เราทำไม่ได้เนื่องจากว่าเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับอันนี้จะต้องเป็นคนที่ เคยทำงานในลักษณะนี้มาแล้วนะครับหรือว่ามีประสบการณ์มาแล้วถึงจะมีข้อมูล ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเราจะมาทำตารางงบประมาณในรูปแบบที่2นะครับคือการทำงบประมาณการผลิตนะครับอันนี้จะมีการคิด นะขั้นตอนการผลิตจริงนะครับเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือเป็นการประมาณคร่าวๆนะแต่อันนี้จะมีการคิดนะ แล้วก็คำนวณรายละเอียดออกมาอย่างแท้จริงนะ อันนี้วิธีการจัดทำงบประมาณการผลิตเนี่ยนะครับเราจะแบ่งนะงบออกเป็นด้วยกัน3งบด้วยกันนะครับ อันที่1เราเรียกว่างบลงทุนนะ งบลงทุนนี่ก็คือเป็นงบประมาณที่ใช้จ่ายเพื่อการลงทุนทั้งหลายเช่น เราลงทุนซื้ออุปกรณ์นะครับซื้อเครื่องมือ หรือแม้แต่ค่าเช่าค่า สำนักงานค่าสถานที่เนี่ยนะครับของบริษัทอันนี้นะครับเราถือว่าเป็นงบลงทุนนะครับ รวมถึง เงินเดือนหรือว่านะค่าตอบแทนของพนักงานนะครับก็อยู่ในส่วนของงบลงทุนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายคงที่คือหมายความว่า ทุกเดือนเราจะต้องจ่ายเท่านี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เราจะอาจจะเรียกว่าเป็น fixed cost นะก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ตายตัวนะครับ ต่อมานะครับเป็นงบจ้างงานนะ งบจ้างงานอันนี้หมายถึงว่างบประมาณที่เราใช้จ่ายนะครับเพื่อที่ใช้ในการจ้างนะครับ นะจ้างคนที่อยู่ภายนอกนะครับที่ไม่ได้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในบริษัทเรานะครับเช่นเราจ้างนักแสดง นะจ้างพิธีกรหรือว่าจ้างนักพากย์เสียงนะครับที่ไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในทีมงานหรือว่าในบริษัทของเรานะครับอันนี้เราจะคิดเป็นเรื่องของงบจ้างงานนะ ต่อมานะครับงบดำเนินงานนะครับก็คืองบประมาณที่ใช้จ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานทั้งหลายนะครับ เช่นค่าเช่าสถานที่นะครับค่าเช่าสถานที่นี่คือสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำนะในกรณีที่เราไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ ค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอาหารค่าที่พักและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ นะอันนี้เราก็จะแยกนะบันทึกเป็น3งบแบบนี้นะครับ คำถามคือว่าทำไมเราต้องแยกเป็นงบประมาณแบบนี้ทำไมเราไม่คิดรวมออกมาเป็นเงินก้อนเดียว นะ ที่เราต้องแยกเป็น3งบแบบนี้ก็คือเพื่อให้เราได้ รู้ว่างบประมาณส่วนไหนนะครับมีการใช้จ่ายเท่าไหร่เราจะได้ควบคุมหรือว่าบริหารจัดการงบเนี่ยให้มันอยู่ในต้นทุนที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดรวมเป็นงบเดียวนะครับเป็นเงินก้อนเดียวเนี่ยเราจะแยกไม่ออกเลยว่าตอนนี้เนี่ย นะงบจ้างงานเนี่ยกำลังเยอะหรือว่างบดำเนินงานเนี่ยเยอะเกินไปนะ เราก็สามารถที่จะปรับลดหรือว่าบริหารจัดการได้เพื่อให้งบประมาณเนี่ยมันไม่โอเวอร์เกินไปนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับการคำนวณนะอาจารย์จะสอนไปทีละงบนะครับ อันที่1นะครับการคำนวณงบลงทุนก่อนนะครับ งบลงทุนก็ตั้งแต่เรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับที่เราซื้อเข้ามานะในบริษัทเรานะ ตัวอย่างเช่นนะครับเราซื้อวัสดุใหม่ซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องมือต่างๆนะครับ นะ วิธีการคำนวณเนี่ยนะครับ นะมีอยู่ด้วยกัน2วิธีนะครับนะกรณีที่เราซื้อใหม่นะกรณีที่เราซื้อใหม่เนี่ย ก็นะครับให้นะใช้วิธีการคำนวณโดยใช้ค่าใช้จ่าย นะครับเป็นค่าเสื่อมราคานะครับ นะกรณีซื้อใหม่นะครับเราจะคิดเป็นค่าเสื่อมราคานะเดี๋ยวจะมาดูต่อไปว่าค่าเสื่อมราคาคิดยังไงนะ ต่อมาหรือกรณีที่2เนี่ยคือเราไม่ได้ซื้อใหม่นะครับคือมันมีของอยู่แล้วนะครับหรือว่าซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ในกรณีเช่นนี้เราก็จะคิดเป็นค่าเสื่อมราคาเช่นเดียวกันนะ คราวนี้เรามาดูว่าค่าเสื่อมราคาคิดอย่างไรนะ สูตรในการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับก็คือ นะค่าเสื่อมราคาเท่ากับราคาทุนนะครับลบด้วยราคาซากนะครับแล้วหารด้วยอายุการใช้งานนะ มาดูนะครับ ราคาทุนคืออะไรคือราคาของหรือว่าราคาสินค้าที่เราซื้อเข้ามานะครับ นะเราซื้อมาราคาเท่าไหร่ก็ระบุนะราคาเท่านั้นนะครับ ราคาซากหมายถึง ราคาของอุปกรณ์หรือว่าของชิ้นนั้นนะครับที่เราคาดว่าเราจะไม่ใช้แล้วแล้วเราจะนำไปขายต่อนะครับ เราก็ประเมินออกมาว่า ของชิ้นนี้เนี่ยราคา จะเหลือราคาเท่าไหร่นะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้จนกลายเป็นซากนะครับเราจะใช้กี่ปีนะครับเราก็นะคิดราคาแค่เท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ให้พังจนกลายเป็นซากนะครับ แล้วก็หารด้วยอายุการใช้งานนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นเราซื้อกล้องมา1ตัวนะครับซื้อกล้องมาใหม่เลยนะ1ตัวในราคา 300,000 บาทนะครับ เราคาดว่าจะใช้งานกล้องตัวนี้เป็นระยะเวลา5ปีนะครับซึ่งจริงๆ5ปีเนี่ยกล้อง1ตัวเนี่ยนะครับใช้งาน5ปีนี่ก็ตกยุคแล้วตกรุ่นแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่ใช้แล้วเราก็จะซื้อใหม่นะครับเพราะนั้นเราจะใช้เวลา5ปีนะครับ เพราะนั้นเมื่อถึงเวลา5ปีเนี่ยนะครับกล้องตัวนี้เมื่อขายแล้วเนี่ยนะครับจะเหลือ ราคาประมาณ 100,000 บาทเพราะนั้นหายไป 200,000 นะครับ เพราะนั้นเราจะมาคิดว่าค่าเสื่อมราคาของกล้องตัวนี้นะครับมีค่าเสื่อมราคาวันละกี่บาทนะ แล้วก็มาแทนค่าในสูตรนะครับ ราคาทุนก็คือตัวราคากล้องถูกไหมก็คือ 300,000 นะครับ ลบด้วยราคาซากราคาซากคือในที่นี้คือ 100,000 บาทนะครับคือเราใช้ไป5ปีและเมื่อ5ปีเนี่ยกล้องตัวนี้ราคาจะตกลงเหลืออยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ หารด้วยอายุการใช้งานนะ เราก็ในที่นี้เราใช้งาน5ปีก็หารด้วย5นะครับ เพราะนั้นเราก็นะครับ หารออกมานะ 300,000 ลบด้วย 100,000 หารด้วย5นะครับ ออกมาได้เท่ากับ 40,000 บาทต่อปี ดูหน่วยให้ดีนะตอนนี้5เนี่ยมันคือปีนะครับเพราะนั้นเราหารออกมาแล้วเนี่ยมันเป็น 40,000 บาทต่อปีนะครับแต่โจทย์เขาถามว่าวันละกี่บาทนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเอา ปีเนี่ยมาหารเป็นเดือน และเสร็จแล้วก็จากเดือนมาหารเป็นวันนะครับ ตัวนี้เราได้ต่อปีนะครับปีละ 40,000 บาทต่อปีถูกไหม เรามาคิดเป็นต่อเดือนนะครับก็เอา 40,000 หารด้วย12นะครับเพราะว่า1ปีมี12เดือนนะครับก็หารออกมา ก็ได้ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเสื่อมราคานะครับเป็น 3,333 บาท นะต่อเดือนนะครับ เมื่อเรามาคิดเป็นต่อวันนะครับก็เอา 3,333 หารด้วย30นะครับก็จะออกมาเป็นวันนะครับก็ตกนะค่าเสื่อมราคาวันละ111 บาทนะครับโดยประมาณนะอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดค่าเสื่อมราคานะครับ นะ ทีนี้มีข้อ คอมเมนต์ตัวนี้ว่าค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะครับถึงไม่ได้ใช้งานก็ต้องเสียนะครับเพราะว่า มัน คิดเป็นตามอายุการใช้งานนะครับอย่างเช่นเราซื้อกล้องมาใหม่ๆเลย1ตัวนะครับไม่ได้ใช้เลยใส่ไว้ในตู้นะครับอีก5ปีเอามาขายนะครับ เราก็ต้องราคามันก็ต้องลดลงอยู่ดีนะครับเพราะนั้นค่าเสื่อมราคาตรงนี้ถึงแม้จะไม่ใช้งานนะครับก็ต้องเสียนะครับค่าเสื่อมราคา นะ ถัดมานะครับคือการคำนวณงบจ้างงานนะ งบจ้างงานอันนี้ก็คิดง่ายนะครับก็คือเอาค่าแรงนะครับค่าแรงของผู้ที่รับทำงานเนี่ยนะครับคูณด้วยระยะเวลาที่ทำงานแล้วก็คูณด้วยจำนวนคนนะครับ ค่าแรงหมายถึงค่าตอบแทนที่จ่ายให้คนนะครับที่รับทำงานในข้อตกลงที่วางไว้นะครับเช่นค่าตัวนักแสดงค่าพากย์นะครับค่าพิธีกร ต่างๆนะครับเขาก็จะมี เรทค่าตัวของเขานะครับว่าเขาคิดนะค่าตัวเท่าไหร่อย่างไรนะครับ นะคูณด้วยระยะเวลานะคือระยะเวลาที่ทำงานนะครับจะเป็น นะต่อนาทีต่อชั่วโมงหรือว่าต่อวันก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดูหน่วยให้ดีนะว่า ค่าแรงของเขาเนี่ยเขาคิดต่ออะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นดาราดังๆเนี่ยนะครับค่าแรงบางครั้งเขาคิดเป็นนาทีนะอย่างโฆษณาอย่างเงี้ยนะครับนาทีละแสนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะว่าหน่วยเป็นอะไรเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหรือว่าเป็นต่อวันนะ จำนวนคนก็คือว่าเราจ้างนะครับคนที่ทำงานตัวนี้กี่คนนะ ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราจ้างนักแสดงคนหนึ่งนะครับนะอัตราค่าแรงอยู่ที่ 10,000 บาทต่อวันนะอันนี้เขาคิดต่อวันนะครับ 10,000 บาทต่อวันนะครับ ในงานที่เราจะถ่ายเนี่ยนะครับ นะมีจำนวน3วันนะครับเราจะต้องจ้างนักแสดงคนนี้นะครับ3วัน นะครับเราก็เอา 10,000 คูณด้วย3นะครับ3วันเราจ้างกี่คนก็คือจ้างคนเดียวนะก็คูณ1นะครับก็ออกมาก็เป็น 30,000 บาทนะครับ อันนี้กรณีที่ จ้างหลายคนนะครับเมื่อกี้จ้างคนเดียวนะอันนี้กรณีที่จ้างหลายคนนะตัวอย่างเช่นเราจ้างนักแสดงประกอบนะ30คน นะครับเราให้ค่าแรงนะวันละ350 บาทนะอันนี้เป็นนักแสดงประกอบคือไม่มีบทพูดนะเข้ามา เดินปะปนอยู่ในฉากเนี่ยนะครับ350 บาทนะ ก็ นะเราถ่ายทำแค่1วันนะครับในฉากนี้เราถ่ายทำแค่1วันนะครับก็มาแทนค่านะก็คือค่าแรง350นะครับคูณด้วยระยะเวลาคือ1วัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนคิดเนี่ยคิดให้ดีว่าค่าแรงเขาคิดต่ออะไรนะครับ นะต่อวันต่อนาทีต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เขาคิดต่อวันก็คูณด้วย1นะครับ เราจ้างกี่คนจ้าง30คนนะครับก็เป็นเงินเท่านี้นะครับ 10,000 กับ 500 บาทนะ ถัดมานะครับเป็นงบดำเนินงานนะครับงบดำเนินงานในที่นี้ก็คือเป็นงบที่นะครับในการคิดค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าที่พักค่าเดินทางค่าใช้จ่ายทั่วไปนะอันนี้ก็มีวิธีการคิดนะลักษณะแบบนี้นะครับเช่นค่าอาหารก็คือเอาราคาอาหารนะครับคูณด้วยจำนวนมื้อคูณด้วยจำนวนคนนะอันนี้ง่ายๆนะครับ โอเคนะในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มนะตัวอย่างการทำแบบฟอร์มบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะแยกเป็นงบแบบนี้นะครับงบลงทุนนะครับเราลงทุนมีอะไรบ้างนะครับก็ระบุลงไปนะครับ เราจะเขียนในช่องนี้นะครับในช่องค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะส่วนค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยเราจะบันทึก ในขณะที่เราผลิตจริงนะแต่ตอนนี้เรา เขียนในช่องงบประมาณใช้จ่ายโดยประมาณนะครับคือเราว่าเรายังไม่ได้ผลิตจริงแต่เพียงว่าเราคิดหรือว่าคำนวณเอาไว้ก่อนนะอันนี้เราก็ระบุลงไปนะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เกี่ยวกับงบลงทุนนะครับ นะ ถัดมานะครับงบจ้างงานนะครับเราก็มาดูว่าในงานที่เราจะผลิตเนี่ยนะครับเราจะต้องจ้างใครบ้างนะครับที่ไม่เกี่ยวหรือว่าที่นอกเหนือจากทีมงานในบริษัทเรานะ เราก็มา กรอกหรือว่าลงรายละเอียดในส่วนของงบจ้างงานนะครับ งบดำเนินงานนะครับอันนี้เราก็ คิดนะครับนะตามค่าใช้จ่ายที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับเช่นเราจะมีออกกองกี่ครั้งค่าสถานที่ค่าเดินทางค่าที่พักต่างๆนะครับก็คิดคำนวณออกมาแล้วก็รวมเป็นเงินนะครับ นะ เอาละนะครับคราวนี้นะ อาจารย์ก็จะมาอธิบายตัวใบงานนะครับใบงานที่ 11 12 นะ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีใบงาน2ใบนะครับอันที่1ก็คือว่าให้ทำนะครับตารางการผลิตนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูในตัวอย่างได้นะก็คือให้เราวางแผนว่าตัวสื่อที่เราจะผลิตเนี่ยนะครับเราจะทำเนี่ยนะครับมีขั้นตอนกระบวนการอะไรบ้างนะครับ นะก็จะแบ่งเป็น pre pro post ก็ได้นะครับดู จากตัวอย่างที่อาจารย์สอนเมื่อสักครู่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาวางแผนนะว่าเราจะทำเนี่ยนะครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับจะระบุเป็นเดือนหรือว่าเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับนะการจัดทำงบประมาณนะก็ให้เรา นะ ทดลองนะครับคำนวณนะงบประมาณที่จะใช้ในการผลิตนะครับเช่นงบลงทุนนะครับ นะให้เราจินตนาการว่าหรือให้เราคิดว่า ถ้าเราเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่กำลัง ผลิตหรือว่า นะได้รับการว่าจ้างให้ทำงานชิ้นนี้นะครับผลิตงานเนี่ยนะครับเราจะนะ ต้องลงทุนอะไรบ้างหรือว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการถ่ายทำเนี่ยนะครับในการผลิตงานชิ้นนี้นะครับ นะงบจ้างงานเราจะจ้างใครบ้างนะครับแล้วก็งบดำเนินงานนะว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก็คำนวณนะครับตามสูตรที่อาจารย์สอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เวลาเขียนก็เขียนอยู่ในลงในตารางค่าใช้จ่ายโดยประมาณตรงนี้นะครับ นะอันนี้ก็สัปดาห์นี้ก็มี2ใบงานนะครับ ส่วนใครที่สงสัยหรือว่ามีข้อคำถามตรงไหนก็ สามารถที่จะทักมาถามในข้อความส่วนตัวหรือว่าโทรมาถามนะครับข้อสงสัยได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ นะขอจบเพียงเท่านี้ครับ